ปลาตัวนี้ต้องการ burn แต่เผอิญขาดตัวพ่นไฟ ก็เลยต้องไป DIY แล้วกัน ของเยอะจนเลือกไม่ถูก และที่เราต้องการมันอยู่ตรงไหน หาก่อน อยู่ไหน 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 อ้าว เจอแล้ว กลับบ้านได้